แต่เรียกไงว่าติดไอ้โต้อันถึงยกมันโอ้เบา
รถไหนวะ
บนนั่นเลยบัตรบนนั่นเลยเลยข้างบนนู่นข้างบนนู่น
รถไหนโยเออ
เออบัตรได้ไหนอยู่นะ
นั่นในนางกดตรงนั้นแหละ
พลัดเม็ดเลย
เอาลังลงไปตา
มารอรอเก็บอ่ะมารอเก็บอ่ะ
แล้วมันพลัดเม็ดขึ้นบนนู่น
ชุบรถ
เออดิ้นไป
เอา
เอาลังลงไปตา
มา
ว่าใส่เยอะว่าใส่นี่ก็ได้นี่น้องใส่จากคาเคียว
จบไม่วะนี่
อย่างนี้ขึ้นบนนู่นเอาไว้ยันขึ้นบัตรเลยขึ้นบ้าบัตรเลย นี่อย่างไรไอ้เดี๋ยวไม่อ่านในย่างเลยก็มี นี่ แย่งนี่ เมียนไอ้มือป๊อปเลย ป๊อปกันเลย
ใบน่ะลงมาน่ะไม่โดน
หมดเลยอะไรทีนี้นะพวก
โอ้วันมาวันนี้นะ
ไม่เราเว้นกันเลย
หมดเลยคือโอ้กลางเลย โอ้ไปกลางแล้วหมดเลย
เธอลงจากเก็บไปบีเลย
ตัวแกหัวล้อล้อล้อที่ลูกนี่วะ
แม่แกบ้านป้าพงไหมเนี่ย
ไม่เจอตำที
จำไม่ได้ตี แต่เรียกแม่มาแม่กำลังตำปลา
มาก็ยังทิ่มไปเนี่ย
แม่ไม่ครับ
ไอ้ครับ เห็นไหมตัวเอทีเดียว รถมันเร็วยันจมเลย
ไปหาโค้งมาแค่ได้จ้าไป
ครับ ทีเดียวเลย
ถ้าถ้าใครไม่เชื่ออะไรอะไร
ใครไม่เชื่อเลยครับผม ทีเดียวจริง
เอาเอาพี่เงาช่างไปเลยเออเออช่งไปช่งไป
เออใครไม่เชื่อเลย
ช่งไป
ๆห้ารูเอเลย
พระป่าซ้ำปลดหาย
ครับ
อันนี้มันมันไม่ใช่ภาษา
ทีเดียวเหมือนกันครับ สามคนไปเมื่อกี้
ภาษาช่วยหัวดึงกับลูกเดียว
มัน ใช้ได้เลย